갑자기 내게 나타나준 너
โอ้ใหญ่นี่ไอ้รถประจำนี่
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐 어.
โอ้คนเยอะนี่ว่ะเต้นเลย
매번 야야야야 야
เต้นช่วยกัน
불러 널 야야 야 야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.
นอนคืน
그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
เห็นมะกรูดนะ
เฉียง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  แล้ว หยอดลงทางนี้ก่อน ทางมันชันครับทางลง
มาตักสนุกซะก่อน ก็มีคนเข้าหมาย
ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าหมาย
มีทางเข้าหมายวันนี้พาลุยยี่สกครับผม เป็นไม้อ่อย ยี่สกเข้าแต่อยู่ยังเข้าห่างอยู่นะครับเมื่อวานมาแล้วแต่ว่าเอาไม่ได้เฮ้ยผ่าใครวะโอ้ยไม่ใช่ของเองของเองกันนู่น เมื่อวาน มาแล้วกดอยู่ 3-4 รอบแต่มันเป็น คันอ่อนครับผมเอามาตกปลานิลเนาะ เป็นคันไอเวทอ่อน สาย12 ปอนด์ยี่สกดึง เข้าป่าขาดหมดครับผมเมื่อวานวันนี้เลยมาแก้มือวันนี้เปลี่ยนสายมาแล้ว ใช้สาย12ใช้สาย20กับ25 ปอนด์ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม อันนี้ก็ผสม ตัวนี้เป็นหัว ผลไม้รวมครับผมตัวนี้ไว้ใช้สำหรับ ตกพวกปลายี่สก ตัวนี้มันจะออกติดเปรี้ยวหน่อย ตัวนี้ผมหมักไว้ปีกว่าเนาะ ยิงผมใส่ไปก่อนแล้วแหละผมถ่ายแล้ววิดีโอมันไม่ถ่ายเนาะ ขัดข้องทางเทคนิคนิดนึง <laughs> เนี่ยก็ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ นี่เป็นกากสับปะรดครับนี่ ทิ้ง สมไปหน่อยเดียวก่อนครับผมมีเวลาตกอยู่ 2-3 ชั่วโมง ก็ผสมไม่เยอะ เป็นเหยื่อเก่านะครับเหยื่อเก่าที่ผมตกเมื่อวานนี่แหละ เหยื่อตกพวกปลานิลปลาตะเพียนก็ตกหมายนี่แหละครับเมื่อวานมันตะเพียนเข้าหางยี่สกก็เข้าอยู่ แต่ว่าเอาไม่ได้เพราะว่าใช้สายเล็ก สาย12 ปอนด์15 ปอนด์เอาไม่อยู่ครับผมเพราะว่าป่ามันเยอะ ข้างล่างมีแต่ป่าสโนป่าไมยราบครับผม เดี๋ยวสมเหยื่อแป๊บนึง ฮะ2 คันเลย นู่นแหละถอดคันนู่น ถอดคันนู่นมาใส่คันแข็ง ก็คันที่ผมใช้มันนี่มันมีเวทอ่อนนะครับผม ผมก็เลยใช้คันเก่านู้นสมัยสัก เกือบ20 ปีที่แล้วนะครับ <laughs> ไม่มีเวท คันเก่าคันแข็งเลย เดี๋ยวมาลองดูครับผมหมานไม่หมานเนาะ อ่ะได้แล้วครับ เดี๋ยวได้แล้ว หน่อยเอาเบ็ดมาอีกคันหนึ่งเดี๋ยวมาเทส เดี๋ยวเตรียมเม็ดโฟมก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเลย ตัวนี้เป็นสาย25 ปอนด์ครับผม ตะขอผมใช้เป็นตะกร้อวิ่งอ่ะเป็นตะกร้อที่ผมใช้ตกปลานิลแหละเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ออกหมายตกพวกปลายี่สกเท่าไหร่ผมก็เลยใช้ไอ้ ตะกร้อที่ใช้ตกปลานิลปลาตะเพียนแหละครับผมมาดัดแปลงวันนี้ใช้เป็นตะกร้อวิ่งครับผม ตะขอเป็นเบ็ดตัวเดียวครับผม เบอร์อะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับเบอร์7แล้วมั้งนี่ ครับผม ตะขอเบอร์7ตะกร้อเล็กเองตะกร้อ 2.5 เองแต่ปั้นใหญ่ๆหน่อย <laughs> ฮะได้แล้วครับ ลืม บิดตัวเดียวครับผมข้างล่างอุปสรรคเยอะ ต้นไม้เยอะไปหน่อย
เอ้ารถชนนี่ รถเขาชนนี่
เงียบไปเลยครับ ว่าจะมาตียี่สก เงียบกิ๊บเลย
ครับ
พอไม่ตั้งใจมาเอาก็
เมื่อกี้เขาประมาณพอ นี่ไม่จะสุก
ส่วนมากเห็นมา บ่ายๆครับ
มาบ่าย อยู่ไหม อยู่ไหม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไปสู้กันแล้วครับ อันแข็งแล้วกินแล้วกินแมลง สู้กันแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เปิดกล้องไหมเนี่ย
เปิดอยู่
แต้มแรกครับแต้มแรก
เฮ้ย
ยังไม่เห็นตัว
มาแล้ว
ของแท้ครับ
อะไรครับ
แต้มแรก
หลังจากที่เฝ้ามา
แต้มแรกครับแต้มแรก แต้มแรกครับพี่น้อง
ครับผม ก็เฝ้ามา2 วันครับผม ได้มาแล้ว เจอคันแข็งเข้าไปครับผมสาย20 ปอนด์เอาอยู่ครับ ก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับผม ก็ยี่สกตัวประมาณสัก ไซส์โล2เกือบ2นะครับผม ไซส์ไม่ใหญ่มาก ครับผม อุ้ย เดี๋ยวต้องกลับก่อนครับ ก็พอดีมีธุระเนาะก็ลงตั้งแต่ช่วงประมาณ7 โมงแหละ7 โมงถึง10 โมงครึ่ง ปลามันน่าจะเข้าเรื่อยๆครับยี่สก แต่มันจะเข้าช่วงเช้านะเข้าแน่นอนครับผมเพราะว่ามา2-3 วันแล้วมันกินอยู่ช่วงเช้า
ลื่นแล้วขึ้นไม่ได้
ฮะ
ถ้าลื่นแล้วขึ้นไม่ได้
เดินลงมาก็ได้มาติดไก่นี่มันไม่ ก็1 แต้มครับผมยี่สก
ยังไม่เห็นคนนะ
นะครับ เห็นไหม
เห็นอยู่
เป็นยี่สก ตัวเดียวแต้มเดียว ก็มีเวลา ลงแค่ประมาณ3 ชั่วโมงครับมาเมื่อเช้าช่วง7 โมงนี่ก็10 โมงแล้ว นี่ก็ได้เวลากลับแล้วครับผมพอดีมีธุระด้วย ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมช่องสัมมะปิบ้านทุ่งนะครับผมก็ตั้งแต่ทำช่องใหม่ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ